ในแต่ละปี ฟาร์มสุกรหลายแห่งต้องเผชิญกับโรคร้ายแรง เช่น ASF PRRS PED และ Circo Virus โรคเหล่านี้ไม่เพียงทำลายสุขภาพของสุกร แต่ยังส่งผลกระทบต่อผลผลิตในฟาร์ม และต้นทุนการเลี้ยงที่เพิ่มสูงขึ้น ASF โรคอหิวาแอฟริกาในสุกร โรคไวรัสร้ายแรงที่ยังไม่มีวัคซีนป้องกัน ส่งผลให้สุกรมีไข้สูง เลือดออกภายใน และเสียชีวิตในเวลาอันสั้น การระบาดสามารถล้างฟาร์มได้ภายในพริบตา PRRS โรคไวรัสที่ส่งผลกระทบต่อระบบสืบพันธุ์และทางเดินหายใจ ทำให้สุกรแม่พันธุ์แท้ง สูญเสียลูกสุกร และสุกรขุน ตายเสียหายจากโรคทางเดินหายใจแทรกซ้อน อันเนื่องมาจาก PRRS ไปกดภูมิคุ้มกัน PED โรคไวรัสที่ทำให้เกิดการท้องเสียอย่างรุนแรงในสุกร โดยเฉพาะลูกสุกรที่มีอัตราการตายสูงถึงเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ฟาร์มขาดทุนมหาศาล Circo Virus โรคไวรัสที่ลดภูมิคุ้มกันของสุกรอนุบาล ทำให้เกิดการติดเชื้อแทรกซ้อนได้ง่าย สุกรซูบผอมและเติบโตช้า กลายเป็นภาวะทางเศรษฐกิจสำหรับผู้เลี้ยง แต่วันนี้มีทางออก ลองใช้ผลิตภัณฑ์นี้เพื่อเสริมเกราะป้องกันให้แข็งแกร่ง ลดความเสี่ยงจากโรคร้ายแรง PROTECH V D เก้าห้าศูนย์ และ PROTECH V D L เก้าห้าห้า PROTECH V D เก้าห้าศูนย์ ขนาดบรรจุถุง ยี่สิบห้า กิโลกรัม สำหรับฟาร์มขนาดกลางและฟาร์มขนาดใหญ่ ส่วนขนาดบรรจุถุง หนึ่งกับ ห้า กิโลกรัม ที่เหมาะสำหรับฟาร์มขนาดเล็ก และที่เลี้ยงจำนวนไม่มากตัว PROTECH V D L เก้าห้าห้า ขนาดบรรจุขวดละ หนึ่ง กิโลกรัม บรรจุในกล่องละ สิบสอง ขวด ที่จะช่วยป้องกันและเสริมสร้างภูมิต้านทานให้สุกรในฟาร์มของคุณ PROTECH V D เก้าห้าศูนย์ และ PROTECH V D L เก้าห้าห้า ไม่เพียงแค่ผลิตภัณฑ์ แต่คือการลงทุนในสุขภาพของฟาร์มคุณ อาหารเสริมที่มีส่วนผสมของไขมันและพรีไบโอติก ช่วยลดปริมาณไวรัสที่ปนเปื้อนเข้ามาในระบบทางเดินอาหาร พร้อมทั้งเสริมสร้างแบคทีเรียชนิดดีในลำไส้ เพิ่มภูมิต้านทานในระบบทางเดินอาหาร ลดการติดเชื้อไวรัส ทำให้สุกรในฟาร์มแข็งแรง โตเร็ว และลดการพึ่งพายาปฏิชีวนะ เลือก PROTECH V D เก้าห้าศูนย์ และ PROTECH V D L เก้าห้าห้า เพื่อให้ฟาร์มของคุณแข็งแรง ปลอดภัยจากโรคร้าย และทำให้การเลี้ยงสุกรของคุณมีประสิทธิภาพสูงสุด